ที่รักฉันชอบอยู่กับคุณมากเลยรู้ไหมคะฉันมีความสุขมากๆเลยอ่ะไม่ต้องพูดหรอกค่ะฉันรู้ว่าคุณก็คิดเหมือนฉันนะ ขอโทษนะฉัน นึกว่านายเป็นแฟนฉันอะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ อย่าคิดมาก ว่าแต่ คุณช่วยก้มลงไปเก็บไม้เท้าให้ผมทีได้ไหมครับ คือว่ามันหล่นลงไปเมื่อกี้
ได้อ๋ออยู่นี่ ไปเท้านาย
ขอบคุณครับ
นายนี่ยิ้มสวยนะเนี่ยชอบจัง
จริงเหรอครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ
เอางั้นฉันขอตัวก่อนนะ
เฮ้ยเหยื่อมาเว้ย
โอ๊ย เฮ้ยขอโทษครับขอโทษครับ คือ ผมมองไม่เห็นครับต้องขอโทษด้วยนะครับ
เฮ้ยมึงมองไม่เห็นจริงเหรอ
ครับคือผมพิการทางสายตานะครับ ปล่อยผมไปเถอะครับ
นี่กี่นิ้ว
ผมมองไม่เห็นจริงๆครับ อย่าทำผมเลยนะครับพี่
บอดจริงเหรอเฮ้ยมึงแต่งตัวดูดีเว้ยถ้าทางมีตังค์นะมึงเนี่ย มึงทำกูเจ็บมึงต้องจ่ายค่าเสียหายนะเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวได้มีอะไรบ้างเนี่ย จ่ายเอาค่าเสียหายอย่าดิ้น โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยโทรศัพท์สวยว่ะเฮ้ย กูขอเป็นค่าเสียหายแล้วกัน นะ
พี่อย่าเอาไปเลยนะครับ ผมขอร้องแล้วครับ
ไม่ได้ มึงทำกูเจ็บมึงต้องรับผิดชอบ แต่กูว่าแค่นี้มันไม่พออ่ะ บอส ค้นตัวมันดิมีตังค์ป่ะ
ผมไม่มีอะไรเลยครับพี่อย่าเอาไปเลยนะครับผมขอร้องแล้ว
เฮ้ย
ผมไม่มีอะไรเลยทั้งเนื้อทั้งตัวผม
ทำไรวะ
มายุ่งอะไรด้วยเนี่ย
ฉันเห็นนะว่าแกกำลังขโมยโทรศัพท์เขาอะ เอามา
กูขโมยที่ไหน
เอาคืนมา
อันนี้มันค่าเสียหายกูมันเหยียบตีนกูเจ็บไว้เฮ้ย
พี่แปะ คนนี้ฉันขอนะอย่ายุ่งกับเขา
มึงมายุ่งอะไรด้วยนะ
ถ้าพี่ไม่ฟังฉัน ฉันจะแจ้งตำรวจ ว่าพี่เคยก่อคดีอะไรไว้บ้าง
นี่มึงขู่กูเหรอ
หรืออยากลองอะ เจ็บตรงไหนเหรอ จากที่ดูก็ปกติดีเนี่ย ไปเลยเราไป ไม่งั้นฉันแจ้งความนะ ไปดิ ไป
ฝากไว้ก่อนนะมึง มึงเจอกูแน่ ไอ้บอส
มือถือนาย แล้วก็ ไม้ นายโอเคใช่ปะไม่เป็นไรเนาะ
ไม่เป็นไรครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ ที่เข้ามาช่วยผมไว้ ถ้าไม่ได้คุณนี่ผมแย่เลย
คนน่ารักแบบนายแล้วก็ยิ้มสวยๆแบบนายเนี่ย ทำไมถึงมาเดินแถวนี้คนเดียวอะรู้ไหมมันอันตรายอะ
คือ ผมเบื่อๆนะครับ ก็เลยออกมาเดินเล่นแถวนี้
ทีหลังก็ดูแลตัวเองหน่อยละกัน เข้าใจปะ
ครับ
เจ เจลูก นี่เธอ เข้ามายุ่งอะไรกับลูกชายฉันเนี่ยฮะ
แม่ครับ ไม่ใช่นะครับแม่ คือว่า ผู้หญิงคนนี้เขาเข้ามาช่วยเจไว้นะครับ
เจ ช่วยอะไรกันลูก มันอาจจะเป็นแผนของผู้หญิงคนนี้ก็ได้อะใครจะไปรู้
คุณคะ ฉันว่าคุณเข้าใจผิดแล้วล่ะค่ะ ฉันช่วยลูกชายคุณจริงนะ
นี่เธอ อย่าเข้ามาใกล้ลูกชายฉันอีกนะ ฉันขอร้อง
แม่ครับ แม่กำลังเข้าใจผิดกันไปใหญ่แล้วนะครับ ผู้หญิงคนนี้เขาเข้ามาช่วยเจไว้จริงๆนะครับแม่ เจไม่เป็นอะไร
เจ ช่วยอะไรกันลูก ลูกก็อ่อนต่อโลก ลูกไม่ทันคนแบบนี้หรอก ใครๆแถวเนี้ยเขาก็รู้ว่าผู้หญิงคนนี้นิสัยยังไง เจ จะไปไหนมาไหนอ่ะ บอกแม่นะลูก อย่าไปคนเดียวเข้าใจไหม อาจจะเจอมิจฉาชีพก็ได้ ไปลูกกลับบ้านกัน อย่ามายุ่งกับลูกชายฉันอีก
ไงถ้าคนยิ้มสวย
สวัสดีครับ
เดี๋ยว นายเป็นไรอ่ะ กลัวฉันเหรอ
แม่ผมเล่าให้ฟังหมดแล้วครับ ว่า คุณเป็นใคร คุณทำอะไรมาบ้าง
แม่นายเล่าว่าอะไรบ้างหรอ
ผมเล่าให้แม่ฟังครับ เรื่องวันนั้น ที่คุณจูบผม
แต่ตอนนี้ฉันปรับปรุงตัวแล้วนะ ฉันเอาของที่ฉันขโมยคืนเจ้าของไปแล้ว ฉันไม่อยากให้นายมองฉันว่าเป็นโจรน่ะ แล้วที่ฉันทำฉันก็มีเหตุผลนะ ฉันสัญญาว่าฉันจะไม่ทำอีก
แต่ผมก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีครับ ว่าคุณจะทำแบบนั้นไปเพื่ออะไร
คือ ฉันอยู่ตัวคนเดียวตลอดอ่ะแล้วฉันก็ต้องหาเช้ากินค่ำวันๆก็แทบไม่พอใช้แล้วอ่ะแถมยังมาตกงานอีกแล้วอยู่ๆแม่ฉันก็ป่วยค่ารักษาแพงมากเลย ฉันไม่รู้จะทำยังไงแล้วอ่ะฉันเลยต้องใช้วิธีนี้ แต่ฉันสัญญานะว่าฉันจะไม่ทำอีกอ่ะฉันพูดจริงๆนะจริงๆนะเชื่อฉันนะ
ดีแล้วครับ ที่คุณคิดได้แบบนั้น คุณรู้ไหมครับ ว่า ผมกลัว
นายกลัวฉันขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับ ผมกลัวว่า สักวันหนึ่ง ผมกลัวจะตกหลุมรักคุณ เพราะว่า ผมไม่เคย ใกล้ชิดกับใครมากขนาดนี้มาก่อนเลย
นายไม่ต้องกลัวฉันแล้วนะ ถ้านายกลัวตกหลุมรักฉันนายก็เป็นเพื่อนฉันก็ได้
ได้ครับ ได้เลย
ว่าแต่ วันนี้นายว่างไหมอ่ะ ฉันมีอะไรจะเซอร์ไพรส์
ว่างครับ ผมว่าง
ดีเลยงั้นเราไปกัน
เดี๋ยวก่อนนะครับ
ฮะ
คือว่า ผม ลืมไม้เท้าเอาไว้นะครับ
ไม่ต้องแล้ว นายไม่ต้องใช้ไม้เท้าแล้วนะ ต่อจากนี้ ฉันจะเป็นดวงตาให้นายเอง
จริงเหรอครับ
จริงสิ
งั้นก็แสดงว่า ต่อจากนี้ไป คุณจะคอยอยู่เคียงข้างผมใช่ไหมครับ
ถ้านายอยากให้อยู่ฉันก็อยู่
ครับ
งั้นเราไปกันได้ยัง
ครับ
ไปค่อยๆเดินนะ ฉันขอถอดแว่นนายหน่อยได้ไหมอะ
ได้ครับ ขอโทษนะครับ คุณทำอะไรอยู่เหรอครับ
ฉันกำลังวาดรูปให้นายอยู่อ่ะ
จริงเหรอครับ คุณวาดรูปเป็นด้วยเหรอครับ
เป็นสิ
แล้วคุณเรียนมาหรือว่า คุณวาดเพราะคุณชอบเหรอครับ
ฉันชอบวาดรูปตั้งแต่เด็กๆแล้วแหละ
จริงเหรอครับ คุณรู้ไหมครับ ว่าผมก็ชอบเหมือนกัน
จริงเหรอ เรานี่ก็ชอบอะไรเหมือนๆกันเหมือนกันเนาะ เสร็จละ ฉันอยากให้นายเก็บรูปนี้ไว้ดีๆเลยนะ ฉันตั้งใจวาดมากเลย
ได้เลยครับ
รอยยิ้มนายนี่ สวยมากเลยนะ รู้ไหม
จริงเหรอครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ จะว่าไปก็น่าเสียดายนะครับ ที่ ผมไม่มีโอกาสจะได้เห็นภาพนี้เลย
แต่มันก็เป็นข้อดีนะ เพราะว่า นายจะได้ไม่ต้องเห็นว่าฉันวาดขี้เหร่ขนาดไหนอะ เก็บมันไว้ดีๆนะ งั้นเรากลับกันเถอะ เดี๋ยวฉันใส่แว่นให้นะ ไปเราไปกันเถอะ
ครับ
เฮ้ย มาเดินทำอะไรคนเดียวในที่แบบนี้นะ
พี่แป๊ะ พี่มีอะไรเปล่า
เพราะแกเนี่ยคราวที่แล้วฉันพลาดของมีค่าจากไอ้บอดนั่น ครั้งนี้ฉันจะต้องมาเอาคืนกับแก
พี่จะทำอะไร
เดี๋ยวก็รู้
ตำรวจ ตำรวจ
เฮ้ย แกจะหนีไปไหน แกกล้าหลอกฉันเหรอฮะ
หยุดเดี๋ยวนี้นะครับ อย่าทำอะไรผู้หญิงคนนั้นนะ ถ้าคุณกล้าทำอะไรผู้หญิงคนนั้น ผมสู้จริงๆนะ
ไอ้บอส ตัวแกเองยังเอาตัวไม่รอดเลยแกจะช่วยอะไรเขาฮะ อยู่นี่แหละ ตัวสั่นเป็นลูกนกตกน้ำเองอะ
นาย
เฮ้ย
ฉันว่านายหนีไปเถอะเดี๋ยวฉันจัดการตรงนี้เองนะ พี่แป๊ะ พี่อยากได้อะไรพี่บอกฉันได้เลยนะฉันจะช่วยพี่ทุกอย่างเลย นะพี่นะ
คุณต่างหากที่ต้องหนีไป พี่ครับ พี่อย่าทำอะไรเขาเลยนะครับ ถ้าพี่อยากได้อะไรพี่ก็บอกผมสิผมหาให้พี่ได้ทุกอย่างเลยนะครับ
แกพูดจริงนะ ได้ไป พูดอย่างนี้ค่อยน่าฟังหน่อย หนีไป กัดกูเหรอกัดกูเหรอ กัดกูเหรอ ไปกู
นาย
กำลังเสริมครับ
นายอย่าเพิ่งไปเลยนะ
ยังมีหน้ากลับมาที่นี่อีกเหรอ เพราะเธอ ลูกชายฉันถึงต้องเป็นแบบนั้น ฉันขอเหอะ เลิกยุ่งวุ่นวายกับชีวิตลูกชายฉันสักที
หนูขอเจอเขาเป็นครั้งสุดท้ายได้ไหมคะ
ไม่
หนูไม่ได้ตั้งใจให้มันเกิดเรื่องแบบนี้
กลับไปได้แล้ว ไป
ขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
คุณคือคนที่ช่วยผมไว้ตอนนั้นใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะ คุณจำผิดคนแล้วแหละ
แต่ผมจำเสียงคุณได้อะ รอยยิ้มที่สดใส จะไม่มีวันจางหาย รูปที่คุณวาด มันสวยมากเลยนะครับ
นี่ นายหายดีแล้วเหรอ
ใช่ครับ ดวงตาผมหายเป็นปกติแล้ว
นายแกล้งฉันเหรอ
แล้วถ้าผมไม่ใช้วิธีนี้ ผมจะรู้ได้ยังไงล่ะครับ ว่าคุณยังสนใจผมเหมือนเมื่อก่อนอยู่หรือเปล่า
แต่ ความรู้สึกฉันตอนนี้มันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วอะ เลิกยุ่งกับฉันสักที
ไม่จริงหรอกครับ ถ้าจริง คุณก็คงไม่มารอผมที่เดิมทุกวันหรอก
นายรู้ได้ไงอะ
เจ
ครับ
ผู้หญิงคนนั้นอยู่ตรงนั้นนะลูก เจอยากจะให้แม่พาไปหาเขาไหม
ไม่ดีกว่าครับแม่ เจว่า รอเจหายดีก่อนดีกว่า แล้วเดี๋ยวเจจะเข้าไปหาเขาด้วยตัวเองนะครับ
แม่ขอโทษนะที่เข้าใจผู้หญิงคนนั้นผิดไปอ่ะ เอาไว้ ถ้าเจหายดีแล้วอ่ะ ลูกอยากจะคบกับเขา แม่ก็ไม่ว่านะ
จริงเหรอครับแม่ ขอบคุณแม่มากเลยนะครับ
ไปลูก เดี๋ยวเราเดินไปทางนี้กัน
ครับ ตอนนี้ แม่ผมเขาก็รู้เรื่องหมดแล้วนะครับ แล้วก็ ท่านก็เข้าใจผมด้วย ตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่คุณแล้วนะครับ ที่อยากจะเห็นรอยยิ้มที่สดใสของผมอยู่หรือเปล่า
ฉันไม่อยากเห็นแล้วอะ ฉันหมายถึง ฉันไม่อยากเห็นนายอยู่คนเดียวอีกแล้ว
ยังคงตามหา คนที่ยืนอยู่ตรงนี้ ที่จะรักฉันจริงสักคนโอ้ โอ้ จะมีไหม ก็รอมาแสนนานให้เป็นเธอจะได้ไหม ต่อจากนี้และทั้งหัวใจจะมีเธอ ฉันจะมีแต่เธอ oh baby แค่ใครสักคน